นะคะ ก็
แม่ยกไอยกยูบ่เป็นบาทเนี่ย
อาจารย์เปรยเลขธูปมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
สู้ๆเด้อแม่ยกจังสี่เด้นิ้วเดียวบ่เด้อ
ตัวเลขของเลขธูปนะคะ <laughs>
อ่ะก็ประมาณนะครับเลขทูบนะครับแต่เจโบเนี่ยที่เราถึงเจ็ดล้านเนี่ยเรามากหลายตัวเนี่ย
เก้าสามตัวสุดท้าย I love
นะครับหมดก่อนเราบอกผมว่าเรามักเก้าเจ็ดเราติซื้อตั้งแปด
เราได้ เราได้เลขทูปตัวสุดท้ายแล้วนะครับด้วยเป็นเลข I
ตัวเลขธูป
ซื้ออีหลี
love you
นะคะ
ว่ามันเราเอาเล่น
ของ
เลข I love you
นะครับเนาะ
เจ๊โบนะคะใครไม่ได้ดูคลิปไปติดตามในคลิปได้นะคะ
นะครับแต่ว่าเราเล่นหลายเราใจก็อาจารย์อีกอาจารย์ไม่กล้าซื้อปานนั้นเลยเรายังกล้าทักมา
ที่นะครับ
เออเช้าบาทก็รู้ละผมนะ
แปดมาตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่สองเป็นเลขของเจโบที่ชอบก็คือ
เอา
ใครได้ดูคลิปบ้างนะคะ
อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้อง I love you คือเราละเนี่ย
I love you
อ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อสุภาพิษนะครับ
อ่ะ
อัน
นะคะ
เห็นเครื่องหมายถูกนะครับ
นี้ที่อ่าธนากรนะครับ
YouTube นะครับของอาจารย์ก็อาจารย์นอตตี้พารวยนะครับฝากด้วยละกันนะครับ
ธนวิทย์ อ่าร่วมทำบุญนะครับผมผลไม้เก้าอย่าง
ค่ะ
อ่ามาลัยเก้าพวง
ช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับของปลอมระบาดเยอะมากเลยนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ
กุหลาบแดงเก้าดอกน้ำแดงเก้าขวดนะครับแล้วก็น้ำเปล่าเก้าขวดนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมจะจัดการให้นะครับผม
ถ้าทักไปส่วนตัวนะครับแจกโบนัสแจกเงินนะครับ
ส่วนส่วนเงินทำบุญแอดก็ฝากไปกับเอ่อทำบุญกับอาจารย์ไปแล้ว
ปลอมนะครับระวังด้วย
แมน
ในส่วนหนึ่งหนึ่งพันบาทเนาะ
นะครับ
ครับผม
ส่วนผลไม้นะคะ ก็ติดต่อกับเจ๊ตังมาเจ๊ตังก็จะผ่านให้น้องแอดเกอร์เป็นคน
ได้ครับ
เอ่อไปไหว้ปู่ทุกครั้ง แต่ทุกครั้งก็จะเอาชื่อให้
แมนครับ
ชื่อที่อยู่แล้วก็จำนวนที่ท่านได้บนกับปู่ไว้ใช่ไหมแอดเกอร์
แมนครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ อ่าโอเค
เพื่อ อ่าจะได้ทำตามที่บนไว้เนาะครับเนาะเพื่อความสบายใจสำหรับท่านที่เดินทางมาบ่ได้อยู่ไกลก็ต้องฝากไว้จั่งซี้เด้อ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ฝากแอดมิน เอฟ ซี มาได้นะคะท่านผู้ชมนะคะขอบคุณแอดเกอร์มากนะคะ
เนาะเดี๋ยวจัดการให้เด้อครับเด้อ ครับขอบคุณนะครับ
ท่านผู้ชมนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะคะ มกราคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันนี้นะคะทาง เอฟ ซี นะคะ เอ่อแฟนเพจเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ แล้วก็แฟนเพจแนวทางโชคลาภนะคะ ก็ได้ เอ่อแอดมินนะคะ ทักมาหาแอดมินนะคะ
ท่านใดที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยครับผม
อยากจะทำบุญกับอาจารย์นะคะเพราะว่า
สิไป
ถูก
มีโอกาส
อยู่แล้ว
หวยนะคะท่านผู้ชม
ก็จะมาไหว้ปู่ที่ตำหนักใหม่เด้อ
กำลังไปอยู่นี่
ก็เลยให้แอดนะคะ มาแก้บนให้เนาะวันนี้ก็ได้ นำเงินนะคะ
สำหรับท่านใดนะครับที่จะบูชาของนะครับของกระจกด้านหลังนะครับกำไลรุ่นชนะจนนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผม
ฝากแอดนะคะถวายผลไม้ เก้าอย่าง มาลัยเก้าพวง ดอกกุหลาบแดงเก้าดอก
ด้านหลังนะครับ ห้องกระจกด้านหลัง
แล้วก็น้ำแดงเก้าขวดนะคะน้ำเปล่า
เข้าไปบูชาของได้เลยนะครับ
เก้าขวดนะคะ แล้วก็ทำบุญนะคะ กับอาจารย์หนึ่งพันบาทนะคะท่านผู้ชม
ทำไปเลยรอเลย
นางพระนกร
ผู้ใดวนมาอ่า
พระนกรชนะวิทย์นะคะพระนกรชนะวิทย์นะคะ
ทายว่าท่านจะวนมาทายไม่กันไหนนะครับผมอาจารย์อยู่มัดมือนะครับ
โอ้ยที่จริงเขาเฮาไปก่อนมั่งสิ
อ่ะให้ได้พี่น้อง นี่นะคะท่านผู้ชม
เขามีท่านได้ถ่ายรูปไปจุ่มนี้เขาสิเฮาไปก่อนเขาคอโหไหมเออนี่ดิข้างหลังนี่ก็สิอยู่นี่
อ่ะ สาธุสาธุนะคะ อืม จะได้แม่
เอา
แม่เดินเดินเข้าไปเลย
แม่เจิมไหมยังครับ
เจิมแล้วอันนั้นอยากจะถ่าย
เจิมแล้วค่ะจะถ่ายรูปค่ะ
ถ้าเจิมแล้วต้องรอก่อนครับ
รูป
อ่ะดูบรรยากาศ
เออ
เจิมแล้วรอรอด้านหลัง
แม่ตรงแม่แม่ย่างขึ้นไปพูดแล้วจ้ะ
เออต้องรอก่อน
เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเลย
เกรงใจเนาะ รอก่อนรอก่อน
เป็นยัง ฝากติดตามด้วยนะคะ เจ๊ตังคนภูไทยค่ะ
เออสาวผู้ไทยอยู่นำกันนี่แหละ
อ่านะคะท่านผู้ชม วันนี้ทำบุญให้แล้วนะคะ ฝากอาจารย์นะพี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้เคาะหน้าจอให้ด้วยนะคะ
นอนนี่บ่นี่มื้อนี้เจ๊ตัง
สวัสดีค่ะโอ้บอ <laughs> ไม่ค่ะ ยังหาห้องไม่ได้เลยน้องเกอร์สวัสดี
เอามันขึ้นไปนอนใส่เลย
กลับบ้าน
กลับบ้านเลยบ่
หอนหาทุ่ม
แม่ บ่เมื่อยบ่
ขับรถอย่างไวเลยวะนี่
เหยียบเอาเหยียบเอาดิ
แม่ต้องกดกล้องหน้าครับ
มานะคะท่านผู้ชม
คือรอ
อาจารย์คะ เอฟ ซี ฝากทำบุญด้วยนะคะ คุณธนากรนะคะ
อ๋อ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับเพื่อคุณธนากรนะครับ คุณธนากรนะครับธนวิทย์
ค่ะ
จาก
โอ้ย
ที่โคราชนะครับเด้อสาธุนะครับเนาะขออนุโมทนาบุญนะครับ
สาธุสาธุทำบุญให้แล้วนะคะ เจิมให้น้ำเนี่ยค่ะอาจารย์ อ่าสาธุสาธุเด้อเฮ็ดบุญให้แล้วเด้อจ้า มามาเข้ามานี่พี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะครับแม่ขอให้โชคดี
จ้า
เราก็ถ่ายบรรยากาศให้ดู
แล้วยังหลายอยู่ แข่งไปแข่ง
อ่านะคะท่านผู้ชม สาธุสาธุเด้อนะคะเหลือแต่ผลไม้นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปซื้อดอกกุหลาบนะคะ มาไหว้ปู่นะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่มีดอกกุหลาบนะคะ น้องมาไปซื้อดอกกุหลาบที่ใส่แถวไหน
ดอกกุหลาบต้องอยู่ในตลาดเด้อครับเจ๊ตัง
ไม่มีมีไหมไอ้นามนอ่ะ
อ่า น้ำมนต์บ่น่าจะมีครับแม่นต้องใน
บอก
หาบ่หายากขนาดเลย
เมืองเลยครับ แม่นกุหลาบแดงหา
ไม่เจ๊ตังต้องไปไม่ใช่นี่จะซื้อมาที่สมเด็จมันมีอยู่ แต่ว่าต้องไปซื้อแต่เช้าไปซื้อสายเนี่ยบ่มี
ขอโชคดีนะครับ
ครับ
ต้องไปซื้อตอนเช้าเช้า
บ่มีแน่นอนครับตอนนี้บ่ต้อง
แมนมัน มันหายากนะคะ ดอกกุหลาบเนาะ
นอกจากสิสั่งมา
ดอกกุหลาบ กุหลาบแห้งสินะ
หรือว่าให้แอดมินมาจัดการให้ก็ได้
อืม
รับบ่รับบ่
อ๋อแต่ว่าผลไม้น่าอุดหนุนแอดเกอร์ดีไหมคะ
แม่นครับผลไม้มีอยู่เด้อมา
อะไรนะ
ถ้า
เด้อ
นี่
บ่สะดวกเป็นธุระให้ได้ครับ
เดี๋ยวถ้าเป็น
สวัสดีครับอ่าแม่สาวโสด
อ๋อฝากแอดเกอร์ก็ได้ใช่ไหม
ฝากได้ครับ
ตังไปถึงที่เจ้าก็ขอไปที่เจ้า
โอ้จ้าจ้าคุณแม่ขอเบอร์โทรเหรอคะ ศูนย์แปดห้า สองสี่เจ็ด ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด ค่ะ
โชคดีนะครับ
อ่ามามาอีกแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวย งามขึ้นงามขึ้นเนาะเจ๊ตังเนาะ
จ้าคุณพ่อโอ้คุณพ่อสวัสดีจ้าโอ้คุณพ่อได้ตัวไหน โอ้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เห็นบ่
แน่นอนบางวันนี่
เห็นบ่แปดหนึ่งสี่
ว้าดดี
รอฉลองรถเฮา
โอ้รอฉลองเลยนะคะ คุณพ่อบอกว่าให้รอฉลองนะคะ สวัสดีค่ะโอ้แปดหนึ่งพี่น้อง นะคะ
แม่เดินทางมาจากไหนครับ อุดรบอกมาคนมามาคนเดียวบอก
ดอกกุหลาบมันดอกเท่าไหร่มา
มันขายเป็นห่อครับเจ๊
อ๋อเขาเป็นห่อใหญ่เหรอ
ห่อใหญ่ประมาณห้าสิบดอก
อ๋อ อ๋อเขาซื้ออันสร้างเก้าดอกที่จะได้ค่ะ
เก้าดอกมันอาจจะมีแยกขาย
อ๋อ
เก้าดอกกระทั่งมันบาวทักเด้บาวทักไม่อยู่
เอาบ่ไม่ไม่ถ้ามีก็จะสั่งแอดเกอร์ทำไปเลยเป็นชุดไง
ชุดดอกอ่าดอกกุหลาบบ่
ไอ้ทั้งไอ้ทั้งดอกกุหลาบแล้วก็เป็นชุดไหว้ไปเลยไง เอาเอาตังค์ให้
โอ้
ที่เหลือก็แล้วแต่แอดเกอร์ไงเอานี่ไงเนาะ
เอาเก้าดอกบ่เป็นชุดเก้าดอกบ่
เพิ่นเอาเก้าดอก
เดี๋ยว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 ผมถามพี่พอกันถามถามพอแล้ว
เออ เออเดี๋ยว เออ เพราะว่าเขาเขาเพิ่งโอนมาไงเนาะ
อ๋อ
อ่านะคะ ก็คือว่าถือว่ามาถึงปู่แล้ว เราอาจจะให้แอดมินจัดการให้หรือว่าจะฝากให้กับเจ้าหน้าที่ให้ก็ได้นะคะ
ได้
ก็แอดเกอร์นะคะ
เพิ่นมีความศรัทธาก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นเนาะเพิ่นทางไกลบ่สะดวกเดินทางมา
แมน แต่ว่าซื้ออยู่กับอันอาจารย์เมื่อกี้เอาให้แล้วเพราะว่าถวายเงินไปไอ้คุณเมื่อกี้นี่แหละ
พี่ พี่ธนกรบ่ว่าหั่นนี่
แมนแมนแมนเดี๋ยวเดี๋ยวจะตังจังจะเอาอันเงินให้
ได้ครับได้ครับ
ไปบริหารจัดการให้เนาะค่ะเนาะ
โอเคครับ
นะคะ
แอดมินเจ๊ตังอยากเฮ็ดโรงทานก็สามารถติดต่อผ่านผมได้เด้อ
<laughs> รับอยู่รับอยู่
อ๋อ ถ้าเป็นโรงทานใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมรับ ผมรับอ่า
รับอะไรคะน้องมัด
เป็นถ้าแบบอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศแบบนี้อยากจะทำโรงทานแจกของ
อ่าพี่ทั้งหลังตามมาทางนี้เลยนะครับอ่าสำหรับท่านที่ยังไม่ได้เปิดอ่าเปิดดวงนะครับผม
ทำบุญคนที่มาตำหนักแบบนี้
อืม
แต่ว่ามาไม่
ค่ะ
ตามตามมาต่อทางนี้เลยนะครับนี่
ได้ก็สามารถติดต่อผ่านผมก็ได้ผม
อ๋อ
ตามมาทางนี้
เป็นธุระจัดการให้อยากได้อะไร
คือคุณอยากทานอะไรจะเป็นน้ำเป็นผลไม้หรือว่าเป็นขนม
แมนอยากเฮ็ดหยังแมน ได้หมดครับ
แล้วแต่ผู้ที่ประสงค์จะทานใช่ไหมคะ
แมนแมนแมนครับ ได้หมดครับ
นะคะ
หรืออยากจะถวายของอื่นๆแบบนี้ก็
ถวายเป็น
ที่มาไม่ได้ก็สามารถผ่านผมมา
ถ้าอยากถวายชุดไทยก็
อืม
ได้
ติดต่อแอดมินมา
แมนได้
ถวายชุดไทยกับแม่ย่าไซทองอย่างนี้นะคะ
แมนครับก็ติดต่อผ่านผมมาได้ครับ
อืม เบอร์ก็
ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวผมนะครับ ตัว H นะครับ
ค่ะ
พิมพ์เล็ก
ค่ะ
H A สามตัว แล้วก็ตัว H แล้วก็เลขหนึ่งสามนะครับ อันนี้เป็น
อืม
ไอ ดี ไลน์ ส่วนตัวผมเลยนะครับ หรือ
ขอให้โชคดีครับ
โทรมาก็ได้นะครับ เบอร์ของผมก็ ศูนย์หกสี่ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง แปดห้าสี่ศูนย์
ทวนอีกครั้งค่ะน้องมัน
ศูนย์หกสี่ นะครับ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ H A สามตัว แล้วก็ตัว H แล้วก็หนึ่งสาม
อืม ค่ะ ตามนี้นะคะท่านผู้ชม หรือว่าถ้าใคร
ไอดีไลน์ส่วนตัวและเบอร์ส่วนตัวเลย
นี่เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะเบอร์ส่วนตัวของ
พี่ เลขธูปปู่อะไรนะครับ แปดเก้าสามครับโอ้ขอบคุณมากครับ
อ๋อโหพี่ได้เยอะเลยตัวไหนอะพี่
แปดสามพอดี
แปดสาม โอ้เฮงเฮงปังปังรวยๆนะคะ
ถึงรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมผมเด้อพี่เด้อ ผมที่เอารางวัลที่สองหรอก
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็มีอะไรสอบถามมาทางแอดมิน เดี๋ยวแอดมินจะมาถามเจ้าหน้าที่เป็นน้องเกอร์น้องมาร์คนะคะ หรือว่าจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ที่ท่านอยากจะร่วมทำบุญนะคะ จะเป็นไหว้ปู่ ปู่องค์ดำ
อยู่ต่างประเทศแบบนี้อยากมีโอกาส
ทุกๆปู่ เนาะ
แต่ว่าไม่อยากถวายแต่ว่าไม่มีโอกาสมาอย่างนี้มาไม่ได้แบบนี้ก็ทางนี้ก็เป็นธุระให้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะ
ค่อยๆไปนะครับแม่
ตามนี้นะคะท่านผู้ชม
ก็เป็นธุระให้ได้ครับพี่น้อง หรืออยากได้โชคนำปู่แล้ว
อืม อืม
บ่มีโอกาสมาจักเทื่ออยากบริจาคอ่าแจกของคนที่มาตำหนัก
ค่ะ อืม
อยากเฮ็ดโรงทานจั่งซี้หรืออยากจะถวายโรงทาน
เหมือนกับว่าบางคนเขาถูกแต่เขาถูกไม่เยอะ แต่เขาได้ลั่นวาจาแล้วเขาต้องทำตามสัจจวาจา
ใช่ ใช่ครับ ใช่
ถ้าเราเดินทางมาเนี่ยมันอาจจะใช้เงินเยอะใช่ไหมคะน้องมัด
ใช่ครับ ถ้าเราเดินทางมามันอาจจะ
แต่ถ้าเรา เอ่อ
ใช้เงินเยอะ
โอนเงินมาผ่านทาง
แมน แอดมินก็ได้ครับ
น้องแอดมินน้องเกอร์น้องมาร์ทนะคะ
อ่าท่านท่านใดที่จะถ่ายรูปนะครับเข้าเข้ามาต่อแถว
ก็จะ ได้ทำบุญ
แมน
เนาะ
ทางนี้นะครับ
ครับก็
นะคะ
ผมทั้งอ่าหน้า
แจ้งชื่อนามสกุลบ้านเลขที่อะไรพร้อมเลยเดี๋ยว
ทีมงานนะครับผม
อ่า
ทางนี้เดี๋ยวผมจะจัดการให้หมดเลยครับแมน
จัดการให้เนาะ นะคะ
ขอแค่ว่าเราอยากจะทำอะไรแบบนี้
อืม ค่ะ
แมนครับที่จัดการให้ได้เบิร์ดครับ
อืม
เพราะว่ามีเยอะอยู่คนที่ติดต่อมาว่าอยากทำโรงทาน
ต่อแถวนะครับเด้อถ่ายรูปอ่ะเพื่อความสะดวกและอ่ารวดเร็วนะครับ
แต่ว่า
ค่ะ
ไม่มีโอกาสที่จะมาเลยแต่ว่าได้พูดกับปู่แล้วว่าถ้าได้โชคก้อนใหญ่จะ
ค่ะ ค่ะ
แจกของหรือทำโรงทานอะไรแบบนี้ก็
ค่ะ
หรืออยากผลไม้นะครับ
ติดต่อได้ ผลไม้เจ๊ตังรู้แล้วทางนี้เนี่ย
ศูนย์แปดห้า
อ่า
แปดสี่สี่สองหกสามหกชุดละร้อยเก้าสิบเก้าครับ
มาเลยค่ะ โอ้คุณแม่กำลอตเตอรี่นะคะทุกท่านก็กำ
ถ้าผู้ใดท่านใดไม่สะดวกเดินทางมา
โอ้พวกนี้หลักฐานพี่น้อง โอ้สามสิบล้านแปดเก้าสามสาธุสาธุค่ะ นะคะท่านผู้ชม อ่าหลายๆท่านนะคะ ก็เดินทางมานะคะ ที่ตำหนักของอาจารย์นอตตี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ วันนี้อาจารย์ปล่อยเลขธูปมาแล้วนะคะ อ่า คุณแม่เดินดีๆจ้าแม่จ๋าสวัสดีค่ะ
อืม
สาธุสาธุค่ะ
ผมไล่ด้านหลังด้วยครับห้องกระจกด้านหลัง
ตัวเลขธูปวันนี้นะคะแปด แปดเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อปล่อยเลขธูปมาแลกเด้อค่ะมานี่เด้อนะคะแปดเก้าสาม แปดเก้าสาม
แถวเลยต่อแถว เด้อครับเด้อบอลยางแตกออกมานะครับเพื่อความเป็นระเบียบแล้วก็อ่ามันจังไวนะครับเหมือนเฮาต่อแถว
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะสำหรับเลขธูปนะคะ
เนี่ยตั้งแถวได้ครับเดี๋ยวไทยเห็นครับภาพมันยัง
แปดเก้าสามนะคะ
เรียบร้อยครับ เอาแม่ตั้งแถวแล้วครับเดี๋ยวผมถ่ายให้มันยังเห็นปูนะแม่ครับมันยังงาม